มันก็บ่ถนัด
มาแล้วมาแล้วครับผมมาตำถั่วครับกินตำถั่วอาหารยามเย็นมื้อนี้เนาะนี่ใส่หัวกระเทียมลงไป ใส่พริกเม็ดสุกลงไป ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากตามชอบตามอยากตามปากของเราครับ
อยู่ว่าจะนานหนแห้งเบิด
ตำตำลงไปเลย หัวกระเทียมพริกเม็ดสุกให้แหลกๆหยาบๆจะได้รสชาติ ตำถั่วจะได้เผ็ดเผ็ดจัดจ้านจัดจ้าน
คือเก่า
ใส่ถั่วลงไป เอ้ยถั่วหนึ่งกำมือได้เนี่ยเก็บมาสดๆจากสวนเนี่ย ป้า
เก็บมาใหม่ๆเดี๋ยว
สดๆเลยสีธรรมชาติ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ต้องกลัวสารเคมี สัดจวดจวดเลยตำให้แหลกๆเข้ากัน
หกเม็ดคือหลายแต่
เข้ากันกับ พริกเม็ดสุก ผสมผสานกับ หัวกระเทียม รสชาติตำถั่วเด้อตำถั่วบ้านๆปลาสายเป
ก็พอ
มา แหลกพอดีแล้วมาใส่น้ำมะนาว มะนาวเก็บจากสวนหน่วยใหญ่ๆน้ำ บิ๊กๆเลยน้ำหลายมากเลยเนี่ย
อย่างใหญ่
อืมนู่นแล้ว
อืม
ใส่ลงไป
อืม
เพิ่มความเปรี้ยวจะได้สมชื่อว่าตำส้มตำส้ม
โบ อืมเอามีแหละมันเปรี้ยวโพดเนาะ
จวดจวด มาใส่มะเขือเทศ นี่เพิ่มลงไปน้ำ ตำถั่วนี่ต้องใส่เด้ถ้าบ่ใส่บ่สมชื่อมันจิบ่นัวบ่แซ่บมันต้องจัดเต็มจัดเต็มแบบนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามแบบบ้านๆมาปรุงเพิ่มด้วยผงนัว
ใส่เลย สองมือพอแล้ว
ขยายลิ้นขยายปากตามแซ่บ ตามปากถ้าปากไผบ่แซ่บก็บ่ต้องใส
ช้อน
่ น้ำตาลทรายเพิ่มความหวานนิดหน่อย นี่ใส่ลงไป
ปลา
ใส่น้ำปลาร้านัวนัว
ขวดมันติดอะไร
น้ำปลาร้าขวด ใส่นัวนัว ความแซ่บขึ้นอยู่อย่างนี้
พอก่อน
ถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บบ่สมชื่อตำถั่ว เพิ่มความเค็มน้ำปลาลงไป จวดจวดเข้ากัน ตำโยกโยกให้เข้ากันทั่วโครกเลย นัวนัวจัดจ้านจัดจ้าน
ดอกมะนาว อยู่
เสร็จเรียบร้อยมาชิมรสชาติ
หยุดอันไหน
พอดีหรือยัง
หยุดอันไหนดู
อืม
ตามใจเล็กนิด
ยังบ่ถึงน้ำตาลทรายเพิ่มลงไป
อะไรนะ
น้ำปลาร้าเพิ่มลงไปยังบ่จัดจ้านเท่าไร มาโคลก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 
น้ำหวาน
ให้เข้ากันทั่วโคลก
เอา
มา
พอดีพอ
มาชิมอีกทีหนึ่ง แจ่มแจ่มหรือยังจัดจานหรือยัง อืม สุดยอดแซ่บ พร้อมเทใส่ชามบิ๊กๆพร้อมอยู่พร้อมกิน
พอละ ทำน้อยโพดเลย
มา เทใส่ชามบิ๊กบิ๊กเลยโอ้ยยกครกยกครก นุ่นแล้วนุ่นแล้วสีสัน จัดจ้าน ชวนหิวชวนกินชวนอยู่มากมาก
อืม กินก็เข่าปลาเลยโอ้
โอ้โห จัดเต็มจัดเต็ม
ตาแซ่บเลยว่ะ
เผ็ดเผ็ด
เอา
น้ำปลาร้านัวนัว
แซ่บกิน
ตำถั่วสดสด
เอาเก็บของไว้
ว้า จัดจ้านจัดจ้านมากินมาแซ่บน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้องตำถั่วครับมือนี้ ตักใส่ชามบิ๊กๆเสร็จเรียบร้อยนี่มากินออเดิร์ฟมากินแซ่บกินนัวด้วย แหนมเนื้อ แหนมเนื้อวัว ห่อใบตอง สองห่อ ปะ สับลงไปเลยนี่ก็แหนมหมูห้วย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 หันหลังหันหลัง จัดจานเอาแค่เห็นแหนมเนื้อแหนมก็พอ นี่ก็แหนมห่ออีก กินกับตำถั่ว อืม พร้อมข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆนี่จำตุ้ยจำตุ้ยสาวสาวลาดลาดสดสดกินกับข้าว นี่โดยเฉพาะพระเอกนางเอก คือว่า แหนมเนื้อวัว แหนมเนื้อห่อใบตอง กินหอมๆแหนมหมู จวดจวด พระเอกหลักคือ ตำถั่ว แซ่บมากแซ่บมาก มากินมาชิมน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้องสนละเด้อ แซ่บหลายก็บอกกันชวนหิวชวนกินครับ